โนอาสวัสดีครับก่อนเร็วลูก
You guys want to go swimming? You guys want to go swimming?
โนอาครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ไหนครับ
We are up in North Conway for the night to have a quick little getaway for my birthday
พรุ่งนี้นะคะ
Because I'm turning into an old man and yeah, just enjoying a little family time in the hot tub.
เยบตอนนี้อยู่ที่ Resident Inn North Conway นะคะที่ New Hampshire ไม่มีคนเลยตอนนี้ประมาณเกือบ5 โมงเย็น คนไม่มีเล่นน้ำเลยนะคะ เลียม เลียมอ้า
<laughs>
<laughs> โนครับ say something.
Did you have fun swimming?
Say something.
<laughs>
Did you have fun swimming?
Yeah.
Yes.
Good.
Dexter อยู่ไหน Dexter อยู่นี่
Take a photo.
วันนี้น้องหมามาด้วยนะคะ ค่าน้องหมา20 เหรียญโนอาสวัสดีครับ
Take a
โนอาอยากกินพิซซ่าไหมลูก
Yeah.
กินพิซซ่านะ โอเคนะ
Yes.
โอเค
Now get pizza.
Pizza coming.
พิซซ่าค่ะ
<clears throat>
อันนี้ร้านพิซซ่านะคะ เราสั่งพิซซ่ากันคืนนี้นะคะ ร้านปิดทุ่มนึงนะคะที่นี่
Let's get some pizza.
ลงไปเอาเร็ว ที่นี่ North Conway นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา6โมง40 นาทีนะคะ มืดตื่นแล้ว วันนี้เรานอนกันที่ Resident Inn ที่ North Conway นะคะเพื่อนๆ อันนี้ยามค่ำคืนนะประมาณยังไม่ถึงทุ่มหนึ่งเลยนะคะ ได้พิซซ่าแล้วเดี๋ยวเข้าไปกินกันที่ห้อง
Yeah, it's nighttime.
อันนี้พิซซ่ามาแล้วนะคะ
It's a mango habanero Hawaiian.
เหมือนกับคล้ายๆฮาวายเอียนแต่ว่าแบบเผ็ด แล้วก็นี่เป็น ชีสพิซซ่า Whose birthday tomorrow?
This guy.
Yeah. ฮะ ให้ <laughs> ตกใจหมดเลยกินไหมพิซซ่า
Yeah!
โอเค เลียม กินอะไรลูก กินอะไรพิซซ่า วันนี้ไม่หลับมันนอน วันนี้นอนดึก
ค่ะ ตอนนี้เราก็จอดรถกันแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังจะเดินลงไปที่ริมแม่น้ำนะคะ Saco นะคะ ก็ เป็นน้ำที่เย็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่า อยู่ทางเหนือเนอะน้ำทางนี้จะไม่ค่อยอุ่นนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวเนี่ยน้ำจะเป็นน้ำแข็งนะคะ อย่างปีที่แล้วนะคะเกดทำคลิปนะคะ ที่ลงไปเล่นน้ำนะคะ ก็เป็นแม่น้ำเดียวกันนะคะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นหน้า summer นะคะ น้ำก็เย็นนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นหน้า fall นะคะ น้ำก็เย็นยิ่งกว่าช่วงหน้า summer นะคะ ก็หน้าหนาวก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเล่นกันนะคะ ค่ะ วันนี้วันที่ถ่ายทำนะคะ เป็นวันที่ 28 ตุลาคมนะคะ เป็นวันเกิดสามีนะคะ ก็ มาทริป 1 คืนนะคะ ไม่ไกลจากบ้านมากนะ ประมาณขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ นิดๆนะคะ เพื่อนๆ พาน้องเลียมนะคะ คนนี้น้องเลียมนะคะ 20 เดือนนะคะ น้องเลียม <laughs> เกือบจะ 2 ขวบแล้วนะคะ ปีหน้านะคะ กุมภาจะ 2 ขวบแล้วนะคะ ก็พาน้องมาเดินริม แม่น้ำนะคะ และนั่นก็เป็นสะพานเก่าแก่นะคะ 100 กว่าปีนะคะ เป็นสะพานไม้นะคะ เพื่อนๆลองไป search หาประวัติได้นะคะ น้ำตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ น้ำเย็นมากๆเลยนะคะ น้ำเย็นเหมือนอยู่ในช่องน้ำแข็งเลยนะคะ เราแวะมาเดินที่ Outlet กันต่อนะคะเพื่อนๆ ที่ North Conway นะคะ คนน้อยเชียววันนี้ โนวา หิวกันแล้วเหรอยัง ชีส
Two strawberry glazed, two chocolate glazed, and two regular glazed.
อันนี้ก็เป็นทางกลับบ้านนะคะจาก North Conway นะคะ ก็จะใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ใบไม้เนี่ยเปลี่ยนสีไปเยอะไปนานแล้วนะคะ แล้วก็กำลัง ร่วงนะคะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนี้ประมาณอีกเดือน 2 เดือนนะคะ น่าจะหิมะจะตกนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย